แกแลคืออะไร ต้นแกแลมีชื่อสามัญว่า Cockspur thorn ต้นแกแลมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Maclura cochinchinensis Lower Corner มีชื่อพ้องทางวิทยาศาสตร์ว่า Cudrania javanensis Trécul จัดอยู่ในวงศ์ขนุนหรือ MORACEAE ต้นแกแลมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า แก่ก้อง ช้างงาต๊อก เข หนามเข น้ำเคี่ยวโซ่ สักขี เหลือง แหร กะเลอะเซอะเป็นต้น ต้นแกแลมีเขตการกระจายพันธุ์อยู่ในประเทศอินเดียศรีลังกา ญี่ปุ่น จีน ภูมิภาคอินโดจีน และในภูมิภาคมาเลเซีย ในประเทศไทยสามารถพบได้ทั่วทุกภาค โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก บ้างก็ว่าเป็นไม้พุ่มรอเลื้อย หรือเป็นไม้เถาเนื้อแข็ง มียางสีขาวถึงเหลืองอ่อน มีความสูงของต้นประมาณ 5-10 เมตร มีหนามแข็งแหลมยาวประมาณ 1-5 เซนติเมตร ปลายแหลมตรงหรือโค้งเล็กน้อย อยู่ตามต้นกิ่งและตามง่ามใบ ส่วนเนื้อไม้มีลักษณะแข็ง มักขึ้นตามป่าละเมาะ ตามป่าเบญจพรรณและป่าดิบ เจริญเติบโตในพื้นที่ระดับต่ำไปจนถึงพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,200 เมตร ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนกิ่ง การปักชำและการเพาะเมล็ด สามารถเจริญเติบโตได้ดี ในพื้นที่ที่มีแสงแดดจัดและชุ่มน้ำ ใบต้นแกแล ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงเวียนสลับกัน ใบมีลักษณะเป็นรูปรี ปลายใบแหลมหรือมน โคนใบแหลมมีขนาดกว้างประมาณ 1-5 เซนติเมตรและยาวประมาณ 2-11 เซนติเมตร มีหนามแหลมออกตรงซอกใบ 1 อัน ยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ผิวใบด้านบนเรียบ เป็นสีเขียว เป็นมัน มีเส้นแขนงใบอยู่ข้างละประมาณ 6-9 เส้น ส่วนก้านใบยาวประมาณ 0.3 ถึง 1.5 เซนติเมตร และยังมีหูใบขนาดเล็กมาก ร่วงได้ง่าย ดอกต้นแกแล ดอกเป็นแบบแยกเพศ อยู่กันคนละต้น ดอกเพศผู้จะออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ ดอกมีขนาดเล็กสีขาวนวล กลีบดอกมี4กลีบ ลักษณะของกลีบเป็นรูปไข่กลับ และมีใบประดับขนาดเล็กมาก เป็นรูปช้อนที่โคนดอกด้านนอก กลีบดอกมีขนสั้น ดอกมีเกสรเพศผู้4ก้าน ขนาดเล็กมาก ช่อดอกเพศผู้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.7 ถึง 1 เซนติเมตร ส่วนดอกเพศเมียจะออกดอกเป็นช่อกระจุกแน่น โดยออกตามง่ามใบเป็นคู่ๆหรืออยู่เดียวๆ มีกลีบดอกรวม4กลีบ โคนกลีบติดกันปลายแยก ช่อดอกเพศเมียมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 6-8 มิลลิเมตร ส่วนรังไข่จะอยู่ในฐานรองดอก ก้านเกสรเพศเมียจะยาวและเรียวกว่ากลีบรวมเล็กน้อย ส่วนก้านช่อดอกจะมีความยาวประมาณ 0.3 ถึง 1 เซนติเมตร ผลต้นแกแล ผลจะเป็นผลรวม ผลมีลักษณะกลม ผิวผลขรุขระ ผลมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1-2.5 เซนติเมตร มียางสีขาว ภายในผลมีเมล็ดขนาดเล็ก ประโยชน์และสรรพคุณของต้นแกแล 1. แก่นมีรสปล้าใช้เป็นยาบำรุงกำลัง 2. แก่นช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย 3. ต้นและแก่นใช้เป็นยาบำรุงโลหิตในร่างกาย 4. ดอกใช้เป็นยาแก้โลหิตและวายโยกำเริบ 5. แก่นใช้เป็นยาแก้ไข้รากสาดรักษาไข้รากสาดหลบเข้าลำไส้ 6. แก่นช่วยแก้พิษไข้ 7. แก่นใช้เป็นยาภายนอกเพื่อลดไข้ 8. แก่นและดอกช่วยขับเสมหะ 9. แก่นช่วยกล่อมเสมหะโลหิต 10. แก่นช่วยรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน 11. แก่นช่วยแก้อาการท้องร่วง 12. แก่นใช้แก้มุตกิดระดูขาวของสตรี 13. แก่นใช้เป็นยาสำหรับสตรีที่คลอดบุตร 14 แก่นช่วยบำรุงน้ำเหลืองให้เป็นปกติ 15 แก่นช่วยแก้กาฬสิงคลี 16 แก่นใช้แก้แผลผุพอง 17 แก่นใช้แก้คุดทะราดโรคคุดทะราดรู้สังหารเสียซึ่งเสมหะ 18 แก่นใช้เป็นยาขับปัสสาวะ 19 สารสกัดด้วยเฮกเซนและคลอโรฟอร์มจากรากของต้นแกแล มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ 20 แก่นหรือเนื้อไม้ใช้ทำเป็นสีสำหรับย้อมผ้า ผ้าไหม ไหมพรม ฝ้าย จีวรพระ โดยจะให้สีเหลือง ซึ่งสารสีเหลืองนั้นมีชื่อว่ามอริน ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขอกล่าวอภัยมาณที่นี้ด้วย